นกที่วางไข่มากเกินไปจะใช้แคลเซียมโปรตีนและพลังงานที่สูงจนทำให้ร่างกายนกเนี่ยอ่อนแรงได้ และก็อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นไข่ติด การอักเสบในช่องท้อง กระดูกพรุนหรือกระดูกแตก ลำไส้บางส่วนเนี่ยโผล่ออกมา และที่เลวร้ายที่สุดอาจทำให้ชักเลือดออกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขพฤติกรรมก็คืออย่างแรกควบคุมแสงแล้วก็การนอนให้มืดแล้วก็เงียบค่ะ อย่างน้อยก็ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เพื่อเป็นการลดการกระตุ้นทางฮอร์โมนของเขา สองนะคะ ให้เอากล่องหรือถุงผ้าหรือมุมที่เหมาะสำหรับทำรังอะค่ะ เอาออกเลยเพื่อเป็นการลดสิ่งกระตุ้น และถ้านกเนี่ยไข่แล้วนะคะ อย่าเพิ่งรีบเอาไข่นั้นออกค่ะ ปล่อยให้นกเนี่ยกกไปก่อนเพื่อไม่ให้นกอะไข่อย่างต่อเนื่อง และข้อสุดท้ายค่ะ หลีกเลี่ยงการลูบบริเวณสะโพกใต้ปีก เพราะว่าจุดนั้นนะมันเป็นจุดที่ยั่วที่ทำให้นกอะผสมพันธุ์